อย่าลืมฝากร้านเติมเกมมาจะติกไว้ด้วยครับ เติมเร็วปลอดภัยมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund นะครับ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดทำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็น mirm mir4 และนาล็อก Original อื่นอีกมากมาย ถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ ร้านเติมเกมมาจะติกเท่านั้นนะครับผม สามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปนะครับ หรือสแกนบาร์โค้ดได้ที่หน้าจอเลยนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเติมเกมไหนก็แล้วแต่นะครับ ขอให้คิดถึงร้านเติมเกมมาจะติกเป็นร้านแรกนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PINK ARKAZA ครับ ถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PINK ARKAZA ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่อยากจะสนับสนุนช่อง PINK ARKAZA สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ หรือว่านะครับเพื่อนๆจะสามารถสนับสนุนผมผ่านทางทิปมีก็ได้ หรือตรงก็ได้นะครับ หรือไม่นะครับเพื่อนๆนะครับ ตอนที่ผมขึ้นไลฟ์สดอยู่นะครับ จะมีรูปเงินดอลลาร์ขึ้นอยู่ที่ใต้แชทนะครับ สามารถสมัครสมาชิกตรงนั้น หรือว่า donate ผ่านตรงนั้นก็ได้ครับ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับ มีหลายช่องทางให้เพื่อนๆเลือกสรรนะครับ ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็แล้วแต่มาถึงผมทุกช่องทางเพื่อนฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนๆไม่ผิดตัวแน่นอนครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนนะครับผมจะมาทำคลิปแนะนำนะครับเกี่ยวกับอาชีพมิโกะนะครับการอัพ status และการอัพ skill นะครับเพื่อนๆนะครับแล้วจะแนะนำอาชีพอื่นๆไปด้วยนะครับปะปะปลายนะครับอาชีพอื่นๆนะครับได้เพียงแต่ว่าชี้นำเท่านั้นนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้เล่นนะครับแล้วยังบอกได้ไม่เต็มที่เพียงแต่ว่านะครับเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับสำหรับอาชีพอื่นนะครับอ่ะมาพูดถึงอาชีพมิโกะกันก่อนเลยนะครับ status ที่คุณควรอัพนะครับอย่างแรกนะครับผมแนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับลงวิทนะครับสองนะครับลงคินะครับสองนะครับแล้วก็ลง ดับเบิลยู เอส หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณอัพ ดับเบิลยู เอส นะครับมาถึงสักร้อยหนึ่งก็ให้คุณหยุดอัพนะครับแล้วนะครับ คินะครับให้คุณตั้งใจไว้ก่อนนะครับว่าคุณจะอัพถึงเท่าไหร่ส่วนตัวผมนะครับตั้งใจไว้นะครับว่าจะอัพนะครับราวๆนะครับให้ได้ถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนะครับผมจะอัพคิควบคู่ไปด้วยนะครับตอนนี้นะครับผมก็อัพคิมาถึงนะครับเออตอนนี้กิน buff ด้วยกินอะไรด้วยนะครับต่างๆนานาก็ได้ประมาณนะครับ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ามาเดี๋ยวผมจะลอง buff ให้ดูนะครับ ส่วนเรื่องเออ skill ตรงนี้นะครับเดี๋ยวค่อยต่อไปนะครับเอาทีละอย่างนะครับเพื่อนๆนะครับทีเด็ดอยู่ตรง skill นี่แหละครับ นี่ครับเพื่อนๆครับอ่าลอง buff นะครับมาดูครับว่าตอนนี้ buff ผมอยู่ที่เท่าไหร่เห็นไหมครับ buff ผมอยู่ที่ สี่สิบเก้า นะครับเพราะฉะนั้นก่อนนะครับที่เพื่อนๆนะครับจะนะครับจะอัพหรือว่าทำการอะไรก็แล้วแต่นะครับให้เพื่อนๆนะครับตั้งมาสมมติเอ่อตั้งนะครับมาก่อนว่าเรานะครับจะเล่นสาย damage pure ๆหรือว่าเล่นเป็นสายคีนะครับหรือว่าคุณต้องการเล่นเป็นสายไหน ส่วนตัวผมนะครับเล่นเป็นสายนะครับ พี วี พี ซะส่วนใหญ่นะครับก็เลยต้องอัพเลือดนะครับเป็นหลักแล้วก็นะครับอัพคีนะครับเพื่อให้ skill เราแรงคือฟาร์มแรงนะครับเพื่อนๆของคีเนี่ยคือมันเป็นเกมแบบว่าค่อนข้างนะครับ ที่ว่านะครับจะอ้างอิงจากสมัยก่อนนะครับแต่ผมตรงนี้นะครับยังไม่แน่ใจยังไม่การันตีฟันธงนะครับถ้าคุณอัพคีล้วนนะครับ ในระหว่างนะครับที่คุณอัพคีไม่จำเป็นต้องอัพ DEX นะครับเพราะว่าเกมสมัยก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ DEX นะครับมันจะไม่เกี่ยวกับคีนะครับโดยสิ้นเชิงแต่ถ้าเป็นเกมสมัยใหม่นะครับคีเอ่อ DEX ตัวนี้นะครับมันอาจจะแบบว่าคุณต้องนะครับต้องยิงโดนก่อนถึงจะติดคีนะครับแต่ถ้าเป็นเกมสมัยก่อนนะครับคือ DEX กับคีนะครับคือมันเอาออกตัดกันไปเลยคนละอย่างเลยนะครับมันไปสำหรับสายอื่นเลยนะครับ ผมก็เลยนะครับจะอัพเฉพาะ VIT นะครับเออสองนะครับแล้วก็คีสองนะครับ ดับเบิลยู เอส ถึงร้อยก็หยุดนะครับแล้วก็มาอัพ VIT นะครับสามแล้วที่เหลือก็ลงคีนะครับให้ได้ตั้งหกสิบ เจ็ดสิบแต่ตอนนี้ได้สี่สิบเก้าแล้วก็นะครับจะมาหลังจากเลเวลแปดสิบขึ้นไปเดี๋ยวรอเขาอัพ patch ใหม่นะครับผมก็จะอัพ VIT สามนะครับคีสองนะครับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าคีผมนะครับจะได้หกสิบ เจ็ดสิบนะครับแล้วค่อยนะครับที่เหลือค่อยนะครับมาลง ดับเบิลยู เอส ฟาร์มแรงนะครับอ่ะมาบอกค่าสถานะ status แต่ละตัวก่อนนะครับว่านะครับมันได้อะไรบ้างมันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับ เอ ที อาร์ นะครับคือการโจมตีระยะประชิดนะครับ DEX นะครับสำหรับทุกอาชีพเลยคือความแม่นยำนะครับ วี ไอ ที นะครับก็คือเลือดนะครับ INT นะครับได้ทั้งนะครับ damage เออเวทนะครับแล้วก็ mana ส่วนใครนะครับที่ว่านะครับอยากได้ทั้ง damage เวทและ mana เพื่อนครับก็อัพ INT ครับแต่บางอาชีพนะครับอย่างอาชีพผมนะครับอาชีพมิโกะนะครับมันต้องการนะครับ ดับเบิลยู ไอ เอส คือแรงอย่างเดียวเป็นฟาร์มแรงเวทนะครับอย่างเดียวไม่ต้องการ mana ก็อัพ ดับเบิลยู ไอ เอส ครับถ้าเกิดว่าใครต้องการฟาร์มแรงเวทอย่างเดียวนะครับไม่ต้องการ mana ก็อัพตัวนี้ครับแล้วตัวล่างนะครับก็คือคีนะครับแต่ในนะครับไกด์เขาบอกว่านะครับมันได้หลบ ศูนย์จุดห้า ได้คี ศูนย์จุดห้า นะครับแต่ว่าเพื่อนๆผมลองอัพมาแล้วนะครับมันไม่ได้หลบนะครับได้คีอย่างเดียวเพราะฉะนั้นค่า status ตรงนี้นะครับถ้าใครฟังผมนะครับอยากได้อะไรหรือว่าต้องการให้ตัวละครของคุณแบบแบบเป็นแบบไหนนะครับสามารถนะครับอัพได้ตามใจชอบเลยแต่แบบแบบที่ผมบอกคือเป็นแบบที่ผมแนะนำนะครับและผมจะเล่นนะครับ ส่วน skill นะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนของอาชีพอื่นก่อนละกัน ส่วนอาชีพนะครับดาบโล่ดาบ Knight นะครับเอาอาชีพ Knight ละกัน ผมแนะนำนะครับให้อัพนะครับ VIT สองนะครับ DEX หนึ่งครับแล้วก็ เอ ที อาร์ สองนะครับอัพ DEX นะครับให้ได้ถึงประมาณสักหนึ่งร้อยนะครับหรือว่า แปดสิบ เก้าสิบ ก็พออันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วที่เหลือนะครับก็ลงไปนะครับจนกว่านะครับ เอ่อ DEX คุณจะพอแล้วใช่ไหมคุณก็มาอัพ VIT สามครับ เอ ที อาร์ สองนะครับแบบนี้ไปเรื่อยๆ ส่วนนะครับเพื่อนๆนะครับเอ่ออาชีพนะครับนักเรียกผีนะครับหรือว่านะครับเอ่อซอซอนะครับซอหรือหรือ Necro ครับง่ายๆซอหรือ Necro นะครับผมแนะนำเหมือนกันครับเพื่อนๆนะครับให้อัพ VIT นะครับสามนะครับแล้วก็ ดับเบิลยู เอส สองนะครับแค่ สอง อันนี้เท่านั้นนะครับส่วนอันอื่นนะครับถ้าเกิดว่าใครคิดว่านา mana ไม่พอ mana มาน้อยไปอาจจะลง INT ด้วยก็ได้ แต่ถ้าผมแนะนำนะครับแนะนำนะครับให้ลง VIT VIT สามครับแล้วก็ ดับเบิลยู เอส สองนะครับ ส่วนอาชีพพระนะครับผมแนะนำให้ลง VIT ล้วนครับไม่ต้องอัพ Strength ไม่ต้องอัพ เอ ที อาร์ ไม่ต้องอัพอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ VIT ล้วนเท่านั้นนะครับ VIT pure ๆเลยครับนู่นนะครับให้เลือดเยอะๆนะครับเพราะอะไรเมื่อนะอาชีพสาย sup นะครับพระคุณต้องยืนให้ได้ครับก่อนจะ sup เพื่อนนะครับถ้าเกิดว่าคุณยืนไม่ได้นะครับพอเราไป พี เค กับเขานะครับอย่างเดียวนะครับคุณก็จะตายพอเราไปเก็บเลเวลนะครับคุณก็หาเพื่อนนะครับไปเก็บเลเวลกับเขาช่วยเออให้เขาช่วยเก็บเลเวลหน่อยหรือว่านะครับคุณก็ไปปาร์ตี้กับเขานั่นแหละง่ายๆครับสำหรับอาชีพพระผมแนะนำให้ VIT เท่านั้นครับ อ่ะก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับ หก อาชีพนะครับเพื่อนๆนะครับผมก็แนะนำให้อัพตามนี้ ส่วน skill นะครับของมิโกะนะครับผมจะแนะนำให้เพื่อนนะครับอัพนะครับเลเวลนะครับตัวนี้นะครับอัพเต็มนะครับส่วนตัวนี้นะครับเพื่อนๆอัพแค่หนึ่งพอครับส่วนนะครับตัวนี้นะครับอัพเต็มตัวนี้อัพเต็มครับตัวนี้อัพเต็มนะครับแล้วนะครับคุณอัพตัวนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวนี้เต็มนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าทำไมนะครับตัวอื่นถึงไม่ต้องอัพเลยเพื่อนๆครับตัวอื่นเราค่อยอัพทีหลังนะครับอ่า ตัวนี้นะครับอัพเต็มครับส่วนตัวนี้นะครับไม่ต้องอัพเลย ตัวนี้นะครับไม่ต้องอัพเลย ตัวนี้นะครับคุณจะอัพได้อีกทีหนึ่งตอนเลเวลเจ็ดสิบครับเพราะก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆนะครับคุณนะครับทำไมผมถึงให้อัพ skill นี้เต็มสิบเพราะว่านะครับมันมีเทคนิคอยู่ตรงนี้ครับ ก่อนหน้านี้ก็ใช้กับ skill นี้ได้เหมือนกันนะครับใช้ skill นี้ได้เหมือนกัน มันคือการติดตั้ง skill ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาลองให้เพื่อนๆดูนะครับการติดตั้ง skill นะครับมันมีพิเศษนะครับของอาชีพมิโกะมันจะไม่มี delay เลยนะครับมันจะสามารถใช้ skill ได้รัวๆแบบผมตั้งเลยนะครับเห็นไหมครับคือการนะครับตั้ง skill เพื่อนๆครับอย่าเอาลงมาใส่หมดนะครับแต่ในกรณีนี้อาจจะลำบากนิดนึงเพราะเพื่อนๆนะครับต้องปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ก่อนที่เพื่อนๆนะครับจากเลเวลเจ็ดสิบได้เลเวลได้ skill นี้มานะครับให้เพื่อนๆนะครับใช้ skill นี้นะครับตัวนี้นะครับอัพไว้เพียงหนึ่งเอ่อใช้เพียงอันเดียวกดเข้าใส่เพียงอันเดียว พอเวลาเพื่อนๆนะครับจะใช้ buff พวกนี้นะครับเพื่อนๆครับก็มากดใส่ครับมากดใส่นะครับ แล้วนะครับคุณนะครับก็รอให้มัน buff ก่อนนะครับอ่าพอมัน buff เสร็จนะครับ เนี่ยครับพอ buff เสร็จนะครับเพื่อนๆนะครับก็กดเอาออกไปเลยอ่าเพื่อนก็กดเอาออกไปเลยครับนี่ครับกากบาทเอาออกไปเลยนะครับ แล้วมันจะใช้ skill นะครับโดยไม่มี delay นะครับแต่ถ้าคุณนะครับใส่ skill อื่นนะครับเพื่อนๆอ่ะผมจะลองใส่ให้ดูนะครับอ่ะใส่ skill นี้ครับ ใส่ skill นี้เพื่อนมันจะตายป่าวะอ่ะจะลองให้ดูครับจะตายไหมมันจะยิงขาวนะครับเพื่อนๆมันจะออก skill ไม่ทุกดอกนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมเพื่อนเดี๋ยวไปลองตรงมอนน้อยๆหน่อยตรงนี้มองไม่ชัดเดี๋ยวจะตายเอาด้วยครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไปลองให้นะครับตรงที่มอนน้อยๆอ่ะตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้ครับนี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆดูนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับอ่านะครับแล้วมันจะมียิงขาวด้วยนะครับโดยยิงโดยที่ไม่ออก skill ด้วยนะครับแล้วมันออก skill ที่เราไม่ต้องการอย่างเช่น skill ตัวเนี้ย skill ไฟนะครับมันไม่แรงแล้ว เราต้องการให้มันออก skill ตัวนี้ตัวเดียวคือ skill ที่แรงที่สุดของเออมิโกะนะครับก่อนเลเวลเจ็ดสิบเท่าที่ผมทดลองมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับให้คุณเอา skill พวกนี้ออกให้หมดเลยเนี่ยครับแล้วเหลือไว้เพียง skill เดียวเมื่อคุณจะ buff หมดนะครับให้ดู buff ตรงนี้คุณค่อยใส่ buff เพื่อ buff เสร็จคุณก็เอาออกครับเห็นไหมครับมันจะ skill นะครับออกตลอดเวลาเลยนะครับมันได้ยินเสียงไหมครับปุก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 เนี่ยคือ skill ออกตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่คุณจะเลเวลมาถึง เจ็ดสิบ นะครับให้ใช้ skill นี้นะครับทำแบบที่ผมทำเลย คือเทคนิคนะครับที่ผมเล่นมาวันนี้ สิบสอง ชั่วโมงนะครับเออมาเรียนรู้นะครับตอนที่ไป พี เค กับเขานะครับผมพยายามกระเสือกกระสนนะครับที่จะไปสู้เขาให้ได้คือสู้เขาไม่ได้ skill ผมยังไม่แรงพอ แต่ตอนนี้สู้ได้แล้วครับเพื่อนๆนะครับ <laughs> ตอนนี้สู้ได้แล้วแรงแล้วนะครับ พอหลังจากเลเวลเจ็ดสิบนะครับคุณก็จะได้ skill นี้มานะครับใช้เลยนะครับหลังเลเวลเจ็ดสิบใช้เลย เพราะอะไรครับมันแรงมากครับเพื่อนๆมันสามฮิตครับเห็นไหมครับมันจะไม่มี delay เลยเห็นไหมครับแต่ว่านะครับไอตัววิ่งตัวนี้ครับเพื่อนๆเอาไว้ใส่ตอนที่วิ่งหนีคนก็ได้นะครับแต่ตอนเออที่คุณฟาร์มอยู่ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับใส่แค่ crit rate อย่างเดียวก็ได้นะครับเท่านี้นะครับเพื่อนๆนะครับก็จะทำให้คุณนะครับเวลโคตรเร็วเร็วกว่าเดิมประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับเร็วมากนะครับบอกได้เลยเพราะว่านะครับมันจะ skill ตลอดเวลาเลยนะครับแต่เพื่อนๆบางคนครับเอา skill ไปยัดใส่ไว้เต็มเลยนะครับมันจะเออไม่ใช้ skill ตลอดมันจะใช้เรียงกันครับแต่ถ้าคุณใส่ skill เดียวมันจะ ใช้ skill นี้ตลอดเลยนะครับนี่นะครับเป็นเทคนิคพิเศษนะครับสำหรับสายอาชีพมิโกะแต่อาชีพอื่นผมไม่แน่ใจนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆลองไปลองกันดูได้นะครับว่าอาชีพอื่นครับมี delay หรือเปล่านะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมขึ้นไลฟ์สดนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้ข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะก็นะครับมาดูไลฟ์สดได้นะครับตั้งแต่หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าวันนี้ก็ไลฟ์ไปสิบสามชั่วโมงนะครับเออแบบปกตินะสิบสามชั่วโมงชิวๆครับ <laughs> ก็เกือบไปแล้วครับ เกือบน็อกนะครับเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่านะครับเพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะถ้าเกิดว่านะครับมีคนมากดไลค์กดแชร์ผมเยอะเออผู้ใหญ่ใจดีนะครับพวกงานเกมหรือว่าอะไรนะครับเขาจะได้มาจ้างผมจะได้มีรายได้บ้างนะครับเพื่อนๆนะก็ฝากเพื่อนๆมาได้ไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม